เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา นายมณฑล ภาคสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เข้าร่วมการประชุมหารือการขับเคลื่อนนโยบายด้านสุขภาพจิตของกระทรวงศึกษาธิการ ครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 โดยมีนายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยผู้แทนจากองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการ และผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ นายมณฑลกล่าวว่า ตามที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบหมายข้อสั่งการและแนวปฏิบัติให้หน่วยงานต่างๆในสังกัด และในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ ไปดำเนินการเพื่อร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษา รวมทั้งกระทรวงศึกษาธิการ ได้ตระหนักถึงสุขภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายด้านสุขภาพ เพื่อให้สามารถดำเนินการได้อย่างรอบด้าน ทั้งด้านการส่งเสริมสนับสนุนป้องกัน และการช่วยเหลือทางด้านสุขภาพ ให้ผู้เรียนมีทักษะที่สมบูรณ์ ทั้งด้านวิชาการวิชาชีพและทักษะชีวิต จึงแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายด้านสุขภาพของกระทรวงศึกษาธิการขึ้น โดยมีหน้าที่ในการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายด้านสุขภาพของกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สร้างเสริมสุขภาพแบบองค์รวม มุ่งไปสู่การสร้างกระบวนการทางความคิด ที่ส่งผลเชิงบวกต่อการสร้างภูมิคุ้มกัน และความเข้มแข็งทางด้านปัญญาร่างกาย จิตใจและสังคม ตระหนักถึงสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม เคารพและเห็นคุณค่าในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของตนเองและผู้อื่น สามารถปรับตัวและฟื้นฟูสุขภาพของตนเอง ให้กลับสู่ภาวะปกติได้อย่างรวดเร็ว และพัฒนากลไกการเฝ้าระวังปัญหาในทุกมิติ การให้คำปรึกษา การช่วยเหลือ ดูแลในเบื้องต้น การประสานงานส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดูแลเฉพาะทางต่อไป โดยในการประชุมในครั้งนี้ได้มีการรายงานแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 ด้านสุขภาพจิตของแต่ละองค์กรที่เข้าร่วมการประชุมด้วย
กระบวนการจัดการเรียนรู้เรื่อง